ขยี้ ANIME ขอเสนอ มหายุทธหยุดพิภพ ภาคคัดเลือกตัวแทนสงครามร้อยแคว้นตอนที่ 13 หลินตงตอนนี้นั่งแบบสงบบนผิวน้ำเขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการดูดซับพลังของบ่อเทวะแม้แต่น้อยคลื่นจิตของเขานั้นถูกแผ่กระจายออกไปจนปกคลุมบริเวณที่เขาจะดูดซับไว้หมดแล้วถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาหรือมีอะไรมากวนเขาจะรู้ตัวทันที ในช่วงแรกความวุ่นวายไม่ได้เกิดขึ้นตามที่เขาคาดคิดเอาไว้แต่ทว่าหลินตงก็ไม่ได้สนใจมากนักเขารู้จักหลินอย่างเทียนมานานแล้วและก็รู้ด้วยว่าเจ้าหมอนี่จะไม่อยู่เฉยปล่อยให้เขาดูดซับพลังในบ่อเทวะแบบสบายๆมันต้องเล่นลูกไม้อะไรสักอย่างแน่สุดท้ายเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นจริงความเงียบอยู่ได้ไม่นานจู่ๆความวุ่นวายก็เกิดขึ้นที่ผิวน้ำการก่อกวนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นเขาก็เลยมองไปที่บ่อเทวะทิศเหนือเขาเห็นปฏิกิริยาแปลกๆบริเวณนั้นในที่สุดก็เคลื่อนไหวสักทีหลินตงมองไปบริเวณนั้นเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานน่ากลัวที่ผิวน้ำดูเหมือนหลินยางเทียนจะเริ่มเคลื่อนไหวแล้วและภายใต้การเฝ้ามองหลินตงนั้นลูกคลื่นขนาดใหญ่ก็ปรากฏเหนือบริเวณทิศเหนือจากนั้นหลินยางเทียนก็ปรากฏขึ้นแล้วมองหลินตงเหมือนกับกำลังจะทำอะไรบางอย่างสำหรับการรบกวนนี้ทำให้บ่อเทวะไม่เป็นสุขอีกแล้วพวกมั่วหลิงและคนที่เหลือก็ต่างสังเกตได้พวกเขาก็ต้องรีบลอยขึ้นและพูดกับหลินยางเทียนว่าหลินยางเทียนเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกเจ้าสามคนข้ามีความแค้นไก่เวรนี่มานานแล้วและข้าต้องการจบความแค้นลงที่นี่วันนี้หลินยางเทียนไม่ได้สนใจทั้งสามคนเขาพูดออกมาตรงๆพอได้ยินแบบนั้นทั้งสามคนเริ่มตึงเครียดพวกเขารู้ว่าหลินยางเทียนหมายถึงใครจากนั้นพวกเขาก็หันไปมองทางหลินตงที่ยังนั่งอยู่บนผิวน้ำนั้นโดยไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นเหมือนกับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเขาหลินยางเทียนทุกคนที่นี่ได้รับตำแหน่งผู้ชนะเลิศของแว่นแคว้นมีหนำซ้ำที่ในสนามรบโบราณของสงครามร้อยแคว้นพวกเราอาจต้องร่วมมือกันยิ่งกว่านั้นพวกเจ้าก็มาจากตระกูลหลินมั่วหลิงพยายามจะไก่เกลี่ยองค์ชายสามความแค้นที่กระหม่อมมีต่อมันไม่มีวันจบลงจนกว่ามันหรือกระหม่อมต้องตายกันไปข้างกระหม่อมขอร้องเรื่องเดียวอย่าเข้ามาขัดขวางเรื่องของมันกับข้า หลินยางเทียนนั้นพูดขึ้นถ้าไม่ติดว่ามั่วหลิงกับอีกสองคนแข็งแกร่งแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องทำการพูดออกมาแบบนี้เขาจะจัดการทั้งสามคนไปด้วย พอเห็นว่าไอสังหารของหลินยางเทียนเนี่ยรุนแรงขึ้นมั่วหลิงเองก็ทำอะไรไม่ได้ ยังไม่ทันที่เขาจะได้พูดต่อเสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นก่อนขอพระทัยองค์ชายสามแต่เจ้านี่โลภมากจิตใจชั่วร้ายซ้ำยังน่ารังเกียจไม่มีทางที่เขาจะเชื่อคำพูดพระองค์หรอก เมื่อเขาต้องการแบบนี้ก็ขอให้เขาลงมือเถิดโปรดอภัยหากการต่อสู้พวกข้ารบกวนการฝึกฝนพวกท่านมากเกินไปพอได้ยินแบบนั้นมั่วหลิงและอีกสองคนก็รีบหันไปมองหลินตงกลับพบว่าตอนนี้หลินตงยืนขึ้นมาแล้วและใบหน้ามีแต่ความสงบเหมือนไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย หลินตงที่สามารถเอาชนะหวังโจในงานคัดสรรตัวแทน ความคิดเห็นของมั่วหลิงและคนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าหลินตงนั้นมีวรยุทธ์ระดับสูง พวกเขาดูดีว่าหลินหยางเทียนไม่ใช่คนที่เอาชนะได้ แต่หลินตงเองกล้าพูดออกมาแบบนี้ แปลว่าเขาก็มีวิธีจัดการหลินหยางเทียนเหมือนกัน ในเมื่อพวกเจ้ายืนการแบบนี้ พวกเราทั้งสามก็จะไม่มีอะไรที่จะต้องพูดต่อไป หวังว่าจะไม่ลงมือหนักจนเกินไป พอเห็นแบบนั้นเนี่ยมั่วหลิงก็แสดงจุดยืนว่าจะไม่เข้าไปยุ่ง พอพูดจบทั้งสามคนก็ถอนตัวออกไป หลินหยางเทียนตอนนี้เหมือนจะเครียดแค้นหลินตงมากและพูดว่าคนของตระกูลสาขาต่ำต้อย เจ้าคิดหรือว่าการที่ผ่านงานคัดเลือกมาได้ จะมีสิทธิ์ยืนเสมอข้า เสียงหลินหยางเทียนหายไป เสาขนาดใหญ่10 ต้น ที่ห่อหุ้มโดยคลื่นหยวนก็พุ่งโจมตีไปหาหลินตง หลินตงมองการโจมตีของหลินหยางเทียน และไม่มีท่าทีจะเคลื่อนไหว เมื่อเสาน้ำทะลวงเข้ามา ห่างจากตัวไม่เท่าไหร่มันก็แตกออกกลายเป็นละอองน้ำ ร่างหลินตงราวกับถูกปกคลุมไปด้วยปราการล่องหน ไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียวโจมตีเขาได้ ลงมืออีกสิ เจ้าไม่เข็ดกับการใช้กลโกงอีกหรือ แค่นี้ยังขายหน้าไม่พอหรือไง หลินตงพูดขึ้น อยากตายนักใช่ไหม งั้นข้าจะสนองให้เจ้าเอง พอได้ยินแบบนี้หลินหยางเทียนยิ่งโกรธหนักกว่าเดิม เขาเรียกกระจกหกเหลี่ยมออกมา หลังจากนั้นปล่อยลำแสงสีดำไปยังหลินตง เมื่อเจอลำแสงสีดำที่มีฤทธิ์ต่อต้านกระแสจิตได้ หลินตงก็หงายฝ่ามือ ยอดภูเขาขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นมาป้องกันการโจมตีนั้น หลินหยางเทียนพอเห็นแบบนั้น ก็ใช้กระจกผนวดจิตโจมตีใส่หลินตงแบบไม่มียั้ง จังหวะที่ใช้กระจกผนวดจิตโจมตีทางด้านหลินตง ทางด้านหลินหยางเทียนเองก็เตรียมตัวทำอะไรบางอย่าง จังหวะนั้นหลินหยางเทียนก็ได้วางค่ายกลไว้แล้ว แล้วค่ายกลนี้ก็ปรากฏออกมาภายใต้ความตกตะลึงของทุกคน หลินตง เจ้าไม่มีสิทธิ์ดูดซับพลังจากบ่อเทวะ เอาไม้ฆ่าซะ วงเวทเริ่มเคลื่อนไหว หลินหยางเทียนเนี่ยก็ตะโกนคลื่นยักษ์รวมตัวเป็นวงเวท กลายเป็นสัตว์อสูรวารี รูปร่างแปลกประหลาดตัวหนึ่ง และทำการดูดกลืนน้ำบริเวณที่หลินตงอยู่ทำให้น้ำนั้นเริ่มปั่นป่วนเกิดเป็นละลอกคลื่น สัตว์อสูรวารีตัวนี้มีพลังดูดที่แข็งแกร่งมาก และคลื่นลูกแล้วลูกเราบริเวณบ่อฝั่งของทางด้านหลินตงก็ถูกดูดกลืนไป และพลังงานในบ่อนั้นก็เริ่มน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆ นอกจากนี้เมื่อพลังงานในบ่อเทวะถูกดูดไป ร่างหลินตงเองก็เหมือนจะสั่นขึ้น ดูเหมือนเขาจะไม่สามารถต้านอัตราการสวาปามน่ากลัวของสัตว์อสูรวารีได้ มั่วหลิงและคนอื่นพอเห็นแบบนี้เนี่ยพวกเขาก็รู้ทันทีว่าหลินหยางเทียนน่าจะวางแผนมาตั้งแต่ก่อนเข้ามาที่นี่แล้ว เพื่อจัดการกับพลังงานในส่วนของหลินตง ถ้ายังคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ พลังงานส่วนนั้นจะถูกดูดจนหมด แล้วหลินตงต้องออกไปมือเปล่า หลินหยางเทียนยืนขึ้นแล้วมองหลินตงนั้น แล้วหัวเราะ เจ้าพ่ายแพ้มากี่ครั้งแล้ว ยังจำคำพูดของข้าไม่ได้อีกหรือ อย่ารีบดีใจไป หลินหยางเทียนหัวเราะสะใจหลินตงกับพูดออกมาเขามองหลินหยางเทียนแล้วพลิกฝ่ามือใช้กลอุบายแบบนี้กับข้านับว่าเจ้าเสียสติไปแล้วหลังจากการพลิกฝ่ามือก็ปรากฏหลุมดำขนาดใหญ่หมุนวนอยู่ที่ใต้เท้าของหลินตงบ้างขายทุกอย่างคืนข้ามาเดี๋ยวนี้หลุมดำปรากฏพลังดูดกลืนไร้ขอบเขตก็ระเบิดคืนน้ำที่หยุดนิ่งก่อนหน้านี้ก็ไหลกลับมาและพลังดูดกลืนนั้นก็ดูดกลืนพลังทางฝั่งของหลินหยางเทียนด้วย พลังดูดกลืนเนี่ยปรากฏก็เกิดเสียงประหลาดบริเวณน้ำที่ถูกจัดสรรเอาไว้ให้กับหลินหยางเทียนนั้นเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วราวกับว่ามันหายไป และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยกระทันหันนี้ก็ทำให้รอยยิ้มบนใบหน้าหลินหยางเทียนดับลงเขาพยายามบังคับวงเวทสัตว์อสูรวารีเริ่มเกิดความกลัวเมื่อเจอกับพลังดูดกลืนที่รุนแรงมากกว่าใช้กลกระจอกต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญ หลินตงตอนนี้หัวเราะยอกออกมาแบบสะใจมากหลุมดำใต้เท้าก็ลอยเหนือร่างสัตว์อสูรวารี และพลังกลืนกินนั้นก็ระเบิดสัตว์อสูรดังกล่าวก็ถูกทำลายและกลายเป็นน้ำถูกดูดกลืนไป พลังงานจางหายสัตว์อสูรวารีสูญสลายวงเวทบนผิวน้ำนั้นก็สลายไปด้วยหลินหยางเทียนถูกหลินตงทำร้ายเสียแล้ว การมาของบ่อเทวะครั้งนี้ถือซะว่าเจ้ามาเที่ยวเล่นก็แล้วกันนะหยิบยืมพลังของตาประทับเทวลิขิตกลืนกินทำลายวงเวทของหลินหยางเทียนและจึงใช้หลุมดำขนาดใหญ่นั้นดูดกลืนพลังงานจากฝั่งของหลินหยางเทียนมาด้วย ภายใต้พลังดูดกลืนหน้าสยดสยองน้ำที่เคยเป็นสีเขียวมรกตก็ใสกระจ่างไม่เหลือพลังแม้แต่น้อยและลอยอยู่กลางอากาศนั้นมั่วหลิงตูหยุนและหมันซานเองก็งงกับภาพตรงหน้าบ่อเทวะฝั่งของหลินหยางเทียนตอนนี้กลายเป็นบ่อธรรมดาไปแล้ว น่ากลัวจริงๆหมันซานเนี่ยถึงกับพูดขึ้นมา ดูเหมือนว่าหลินตงจะพูดถูกหลินหยางเทียนต้องกลับออกไปมือเปล่าซะแล้วหลินหยางเทียนที่ลอยอยู่ในอากาศนั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกันเขามองน้ำที่ใสกระจ่างเขาไม่รู้สึกถึงพลังงานที่อยู่ในนั้นแม้แต่น้อย การปล้นพลังครั้งนี้ต้องบอกว่าไร้เหตุผลยิ่งนักมีหนำซ้ำยังไม่เหลือพลังแม้แต่หยดเดียวที่ทำให้หลินหยางเทียนรู้สึกตกใจมากที่สุดก็คือ กระบวนท่าหลินตงสามารถทำลายวงเวทที่ร่างลึกลับที่อยู่ในร่างกายของเขาสร้างขึ้นมาได้เขาเองก็พอรู้สึกได้ว่าเมื่อหลุมดำนั้นปรากฏวงเวทก็เกิดการเสื่อมสลายลงไปทันทีมันก็ไม่แปลกนี่คือตาประทับเทวลิขิตกลืนกินวงเวทกระจอกแบบนี้ไม่อยู่ต่อหน้ามันไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งนั้นสารเลวเอาพลังข้าคืนมา ถึงแม้ยังตกใจแต่ตั้งสติได้ในไม่นานพอเห็นว่าน้ำแห้งเขาก็เดือดดาลขึ้นมาทันใดนั้นเขาคำรามด้วยความโกรธขึ้นมากมายในกระแทกออกไปกระบวนท่าในมือเปลี่ยนแปลงหมัดพลังหยวนขนาดใหญ่ก็พุ่งโจมตีหลินตงทว่าหลินตงกลับนิ่งต่อการโจมตีครั้งนี้แค่คิดหลุมดำก็ปรากฏออกมาดูดหมัดหยวนนั้นออกไป เขาพลิกฝ่ามือทีหนึ่งภูเขาสุญญตาก็ปรากฏออกมา และพุ่งโจมตีไปหาหลินหยางเทียนหลินตงตอนนี้ก็ไม่คิดจะคืนพลังงานเหล่านั้นให้กับหลินหยางเทียนแม้แต่น้อย ปฏิกิริยาหลินหยางเทียนนั้นเย็นชาลงไปเรื่อยๆตาประทับบนฝ่ามือก็เปลี่ยนกระจกผนวดจิตก็ปรากฏ ลำแสงสีดำก็ปะทะกับภูเขาสุญญตาพยายามจะผลักดันภูเขานั้นออกไปหลินตงวันนี้ข้าจะฉีกแกเป็นชิ้นๆหลินหยางเทียนตอนนี้โกรธมากแค้นมากเขาขาดทุนให้กับหลินตงอีกแล้วสุดท้ายเขาก็สลับฝ่ามือตอนนี้ปรากฏวิหกสวรรค์เปลวเพลิงออกมาเหนือหัวเขาตาประทับวิหกสวรรค์ หลินหยางเทียนกระตุกมือวิหกสวรรค์พลังหยวนก็ปรากฏออกมา และกูร้องเสียงดังเกิดขึ้นสูงหลายร้อยเมตรชัดเจนว่าหลินหยางเทียนทราบว่าหลินตงทรงพลังมากเขาจึงเลือกใช้ทักษะวิชาการต่อสู้ขั้นป้ายห่าวเพื่อตัดสินกันในครั้งนี้โลกาโน้มถ่วงเมื่อวิหกยักษ์นั้นปรากฏขึ้นหลินตงก็งอนิ้วแสงสีดำก็ปรากฏบนยอดสุญญตา ก่อนแสงสีดำนั้นจะปกคลุมร่างวิหกเอาไว้ แรงโน้มถ่วงที่หนักมากๆก็กดทับใส่ร่างนั้น จมลงไปซะเมื่อเห็นวิหกถูกแรงโน้มถ่วงหลินตงก็ปรับเปลี่ยนกระบวนท่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มแรงกระแทกเข้าไปสุดท้ายก็ปรากฏเสียงดังสะเทือนเข้าสอดประสาททุกคนเสาน้ำนับไม่ถ้วนก็ยิงขึ้นมาก่อนระเบิดออก ภายใต้แรงกดดันหนักหน่วงของภูเขาสุญญตาวิหกยักษ์ก็ไปเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดสุดท้ายก็ระเบิด ติดอยู่ในม่านน้ำมั่วหลิงตู้หยุนและหมันซันก็ลอยตัวล่างพวกเขามีพลังหยวนคอยคุ้มกันเอาไว้พวกเขาเฝ้าดูการต่อสู้ระหว่างหลินตงกับหลินหยางเทียนความหวาดผวาปรากฏขึ้นในดวงตาพวกเขา พวกเขาเคยสงสัยว่าหลินตงชนะหวังจงได้อย่างไร เพราะไม่มีใครเห็นการต่อสู้ในวันนั้นพวกเขาเลยไม่แน่ใจถึงความแข็งแกร่งของหลินตง แต่นี่พวกเขาได้เห็นความสามารถนั้นแล้วแต่ละคนเองก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวมากไม่แปลกเลยที่หวังจงจะแพ้หลินตง ในเมื่อจอมยุทธได้รับการขนานนามว่าอัจฉริยะอย่างหลินหยางเทียนยังสู้หลินตงไม่ได้ เมื่อปะมือกันทั้งที่วางแผนมาอย่างดีกับถูกหลินตงบดขยี้สราบคาบ มีหนำซ้ำพลังงานทั้งหมดในบ่อเทวะยังถูกหลินตงดูดไปจนหมดหลินหยางเทียนเจ้าวางแผนจัดการข้าแต่กลับมีฝีมือกระจิตลิดเจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้าหรือไง หลินตงหัวเราะเยาะขึ้นมา ก็ลองดูสิหลินหยางเทียนเนี่ยโกรธมากเขาไม่เคยแพ้ใครตั้งแต่พบหลินตงเขาก็ทนทุกข์มาตลอดนี่เป็นเรื่องอับอายสำหรับเขา หลินตงก็ได้ปลดปล่อยไอสังหารออกมาเขารู้ว่าร่างที่สิงอยู่ในร่างหลินหยางเทียนนั้นลงไปก้นบ่อเป็นโอกาสดีที่หลินตงจะฆ่าหลินหยางเทียนซะเสียดายที่มีคนอีก3คนเนี่ยมองอยู่ไม่เช่นนั้นหลินตงจะสั่งให้หุ่นเงาโลหิตนั้นจัดการหลินหยางเทียนให้ลาบคาบไปซะเลยและอีกสาเหตุคือเขาไม่อยากเผยตัวของหุ่นเงาโลหิตให้ใครเห็นเพราะเจ้าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ล้ำค่าจนเกินไปถ้านำออกมารับรองว่าจะดึงดูดความสนใจจากเหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลในแคว้นต้าเหยียน ก็จะทำการแย่งชิงมันเพราะหุ่นเงาตัวนี้ครอบครองพลังที่สูงกว่าขั้นห่าวและเมื่อกลุ่มอิทธิพลใดที่มีเจ้าขุนนี้คอยปกป้องอยู่จะทำให้กลุ่มอิทธิพลนั้นกลายเป็นกลุ่มอิทธิพลชั้นแนวหน้า แม้ว่าหลินตงจะได้รับการวางตำแหน่งและฐานะไม่เหมือนก่อนแต่ก็ไม่มีหลักประกันใดยืนยันว่าจะไม่มีใครหาเรื่องเขาอีก แม้โอกาสจะน้อยแต่หลินตงเองก็ไม่ประมาทและไม่อยากเสี่ยงยิ่งไปกว่านั้นเรื่องนี้ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขาเท่าไหร่แต่จะส่งผลกระทบกับครอบครัวเขาที่เมืองเหยียนมากกว่ายังไงซะต่อให้ไม่ต้องใช้คุณเงาโลหิตหลินตงก็เชื่อว่าเขาสามารถฆ่าหลินหยางเทียนได้ตราบใดที่ร่างที่สิงอยู่ในร่างหลินหยางเทียนนั้นยังคงอยู่ที่ก้นบ่อ และตอนนี้คงถูกเสี่ยวเตี้ยเสี่ยวเหยียนขัดขวางเอาไว้ทำให้ภารกิจช้านี่นับเป็นโอกาสทองมาก ฆ่ามันซะ พอคิดได้แบบนี้ในใจเนี่ยก็ปรากฏคำพูดและรังสีสังหารออกมา ร่างหลินตงกลายเป็นกลุ่มควันก่อนร่างเงาจะปรากฏวิชาก้าวเงาม่วง ร่างเงาก้าวร่างปรากฏขึ้นอยู่ในร่างในก็โหมกระหน่ำมือซ้ายกับมือขวาสร้างตาประทับพลังหยวน ฝ่ามือแหวกข่วงน้ำแห่งต้าหว่างเสียงคำรามดังขึ้นจากปากทางด้านของหลินตงก็ทำการสลับท่ามือตาประทับนั้นก็แหวกฝ่าท้ารมโจมตีใส่หลินอย่างเทียน การโจมตีหลินตงนั้นร้ายกาจมากที่สำคัญคือไม่คิดจะซ่อนไอสังหารแม้แต่น้อย พวกมั่วหลิงพอเห็นแบบนี้ทำอะไรไม่ได้เขาได้แต่ส่ายหน้าเนื่องจากทั้งสองคนน่าจะมีความแค้นที่ลึกซึ้งต่อกันจนถึงขนาดไม่ตายไม่เลิกลาสำหรับการตอบสนองในการโจมตีที่โหดของหลินตงนั้นหลินหยางเทียนก็ไม่กล้าประมาทขนาดหวังจงยังไม่รอดและนับภาษาอะไรกับเขาดังนั้นเขาต้องใช้ทุกอย่างที่มีในตอนนี้เพื่อสกัดท่าโจมตีสองดัชนีนั้นเขาก็เลยปลดปล่อยแสงสีแดงออกมาทำให้กระจกผนวดจิตมีพลังเพิ่มขึ้น กระจกผนวดจิตกำแพงกระจกกระบวนท่าบนฝ่ามือหลินหยางเทียนเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่งกระจกผนวดจิตก็ปลดปล่อยแสงสีดำสร้างเป็นกระจกกำแพงเพื่อป้องกันหลินหยางเทียนเอาไว้ การโจมตีที่น่ากลัวนี้มาถึงก็กระแทกใส่กำแพงกระจกนั้นเกิดเสียงสะท้อนดังไปทั่วผลกระทบทำให้น้ำดันตัวสูงกลายเป็นเสาน้ำหมุนหลินหยางเทียนเปลี่ยนกระบวนท่าอีกครั้งกำแพงกระจกก็เปลี่ยนรูปแบบสายทานพลังงานที่เป็นเอกลักษณ์นั้นก็ผลักวิชาฝ่ามือของหลินตง ดูเหมือนการฝึกฝนที่ผ่านมาทำให้หลินหยางเทียนแข็งแกร่งมีหนำซ้ำทักษะการโจมตีก็เพิ่มขึ้นสมแล้วที่เขาเป็นอัจฉริยะแห่งตระกูลหลินแม้ว่าหลินหยางเทียนจะสามารถตอบโต้การโจมตีหลินตงได้ด้วยสมบัติอย่างกระจกผนวดจิตแต่เขาเองก็กระเด็นออกไปและตอนนี้เขาเองยังต้องสลายพลังบางส่วนออกจากร่างกายนี่ก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่สามารถต้านรับการโจมตีทั้งหมดของหลินตงเอาไว้ได้ ดูสิว่าเจ้าจะป้องกันได้สักกี่ครั้ง แน่นอนว่าการต่อสู้ที่เข้มข้นนี้หลินตงเนี่ยรู้ดี เขาเค้นพลังตอบกลับก่อนจะลงมือใช้ดัชนีกักฟ้าแห่งต้าหว่างร่างหนึ่งก็กระเด็นออกมาจากในน้ำระวังเงาปริศนาในร่างหลินหยางเทียนกลับมาแล้ว ทันทีร่างนั้นปรากฏเสียงเสี่ยวเตี้ยวก็ดังขึ้น พอเห็นเสี่ยวเตี้ยวเนี่ยปลอดภัยหลินตงก็สบายใจ เสี่ยวเตี้ยวเขาถึงกับขมวดคิ้วภายใต้สายฝนมากมายนั้นลำแสงสีเทาก็กลับไปยังร่างของลินอย่างเทียนมันคืออะไรกันลินตงเนี่ยพึมพำกับตัวเองเสี่ยวเตี้ยวป่ามือกับเงาปริศนานั้นที่ใต้ทะเลสาบคงจะรู้แล้วว่ามันเป็นตัวอะไรอย่างแน่นอน โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายไปแล้วเด้อ